การขอบคุณหรือการกล่าวขอบคุณบนคำพูด ท่าทาง หรือภายใต้ภาษาใด เป็นสิ่งที่ควรกระทำต่อผู้อื่น เพราะล้วนมีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสีย อันใดเราหลายคนทราบดี แต่จะสักกี่ครั้งที่เราให้ความสำคัญต่อการขอบคุณตัวเอง ที่มาที่ไปมันเป็นมุมคิดคล้ายกับประโยคที่ว่า กำลังใจที่สำคัญที่สุดคือการให้กำลังใจตัวเอง เพราะในที่นี้หากทบทวนกันสักนิดไม่ว่า ตอนนี้เราจะแย่ เรายังต้องทน เรายังต้องสู้ เรายังไม่มี เรายังไม่ได้ แต่หากเรายังไหวต่อสิ่งต่างๆ ยังเดินหน้าอยู่ ยังสู้อยู่ เราคงต้องขอบคุณตัวเองแล้วล่ะ หรือเรากำลังหลุดพ้น เรากำลังดีขึ้น เรากำลังก้าวหน้า เราถึงจุดหมาย มันคงยิ่งต้องบอกว่า ขอบคุณตัวเองเช่นกัน ไม่ว่าจะดีหรือร้าย หากเรารักษาใจไว้ได้ มันมักสะท้อนไปถึงการกระทำที่ผ่านมา คนที่ดีใจแต่หลงร่าเริงนั้นย่อมมิได้เห็นค่าสิ่งที่ตนทำมาสักเท่าไหร่ คนที่เสียใจแต่จมดิ่งก็เช่นกัน สะท้อนถึงความพ่ายแพ้และอ่อนแอเพียงเท่านั้น หากเราผ่านมาได้อย่างมีสติ ไม่ว่าช่วงที่ดีหรือช่วงที่แย่ ผลลัพธ์ที่เท่ากัน มันคือเรายังอยู่ แล้วเราก็จะมีทั้งสุขและทุกข์ ได้ไม่ต่างกันในวันข้างหน้า เพราะคนที่ดีอาจจะแย่ลงก็ได้ คนที่แย่อาจจะดีขึ้นก็ได้ ไม่มีใครล่วงรู้อนาคต แต่อดีตคือผลลัพธ์ของวันวาน ที่บ่งบอกแล้ว ณ วันนี้ว่าเราเก่งนะ เราเข้มแข็งนะ เราอดทนนะ ขอบคุณตัวเองนะ ที่เราอยู่ณวันนี้
แล้วพบกันใหม่ ป่าใหญ่ไพรกว้าง